สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกานต์ พิทักษ์วงศ์นะคะ มาจากคณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอโปรแกรมที่ชื่อว่า Asana ค่ะ อันนี้จะเป็นโลโก้ค่ะ Asana นะคะคือโปรแกรมหรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะสำหรับการจัดการงานและก็โครงการค่ะเอ่อใช้เพื่อช่วยให้ทีมทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบค่ะ มีการวางแผนติดตามความคืบหน้าและก็แบ่งงานให้สมาชิกได้อย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งประโยชน์ของ Asana นะคะก็จะเป็นการจัดระเบียบงานได้ง่าย มีการสร้างงานและก็แบ่งเป็นขั้นตอนย่อยๆ พร้อมกับกำหนดวันครบกำหนดด้วยค่ะ แล้วก็จะมีการติดตามความคืบหน้าของโปรเจกต์นะคะ สามารถเห็นว่าภาพรวมของโครงการเนี่ยอยู่ขั้นตอนไหนแล้ว มีใครรับผิดชอบในส่วนนี้บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์โดยการแท็กเพื่อนร่วมทีมมาแสดงความคิดเห็น หรือการแนบไฟล์ในงานเดียวกันได้ทันทีเลยค่ะ แล้วก็จะมีการเอ่อช่วยลดการสื่อสารที่ซ้ำซ้อนค่ะ ไม่แบบต้องคุยงานกระจัดกระจายในหลายช่องทาง เพราะว่าแบบรวมทุกอย่างไว้ในแพลตฟอร์มเดียวกันได้ค่ะ มีการเอ่อหลากหลายมุมมองให้เลือกค่ะ โดยดูงานแบบ list board หรือว่า Calendar หรือว่า Timeline เพื่อแบบวางแผนได้ตามสไตล์ของทีมตัวเองเลยค่ะ ก็จะมีการแบบเชื่อมต่อกับเครื่องมืออื่นได้ค่ะ เช่น Google Drive Zoom แล้วก็ Microsoft Teams ค่ะ ช่วยให้แบบเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ความโปร่งใสในทีมด้วยนะคะ ทุกคนในทีมเนี่ยก็จะสามารถเห็นสถานะงานเดียวกันลดความสับสนทำให้แบบงานเสร็จทันเวลาค่ะ ซึ่งอ่าโปรแกรมนี้นะคะก็จะเหมาะกับทีมทำงานโครงงาน โครงการฟรีแลนซ์หรือว่าต้องการแบบเอ่อเห็นภาพรวมของงานในการแบบติดตามงานได้ชัดเจนแบบในองค์กรอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งข้อเสียของ Asana นะคะก็จะเป็นเอ่อฟีเจอร์ฟรีเนี่ยจะมีจำกัด มีแบบเวอร์ชันฟรีสำหรับทีมเล็กๆ แต่ว่าถ้าต้องใช้แบบฟีเจอร์ขั้นสูงเนี่ยก็ต้องมีการจ่ายเงินเพิ่มขึ้นใช่ค่ะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันเยอะแต่ว่าแบบอาจจะงงสำหรับมือใหม่ที่แบบอาจจะไม่เคยใช้โปรแกรมจัดการงานมาก่อนค่ะเอ่อไม่มีฟีเจอร์ในการแบบติดตามเวลาในตัวค่ะ จะต้องใช้แอปเสริมค่ะ และก็อาจจะต้องแบบต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะคะ เป็นระบบ Cloud Base นะคะ ไม่มีโหมดออฟไลน์เต็มรูปแบบค่ะ การทำงานจะสะดวกก็ต่อเมื่อมีอินเทอร์เน็ตนั่นเลยค่ะ ถ้าสรุปสั้นๆก็คือ Asana นะคะ เหมาะกับการทำงานที่เป็นทีม มีหลายขั้นตอน แต่ว่าถ้าทำงานเดี่ยวๆ งานเล็กๆ ก็อาจจะต้องใช้แบบเอ่อ Notion ไหมคะ Trello หรือว่า Google Tracks ที่แบบมีฟังก์ชันการทำงานเหมือนกัน แต่ว่าจะง่ายกว่าแล้วก็สะดวกในการทำงานแบบเดี่ยวมากกว่าค่ะสำหรับวันนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ